สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Cereal ใส่ไข่นะครับ หลายคนคงมีเคยมีผู้อาวุโสอยู่ในบ้านเนาะ นะ วิทยวัฒน์เนี่ยนะครับก็คุยกับเพื่อนนะถึงอาม่าที่กำลังป่วยแล้วก็ แก่มากแล้วนะ วิทยวัฒน์ก็ดูหน้าตาเครียดมาเลยวันนี้ก็มาเจอเพื่อนนะเพื่อนถามเฮ้ยวิทยวัฒน์ เป็นอะไรวะ หน้าตาดูเครียดอยู่ตลอดเวลา นะวิทยวัฒน์บอก ฉันเนี่ยนะ งอนอาม่าจริงๆเลยอะเซ็งอาม่ามาก นะ ฉันเนี่ยเป็นหลานคนสนิทของอาม่านะแล้วฉันก็อยู่กับอาม่ามาตลอดคอยดูแลอาม่าตลอด นะ เนี่ยอย่างวันนี้นะ โมโหมากเลยฉันก็ถามอาม่าบอกว่าอาม่า บ้านเนี่ยนะ อาม่า บ้านหลังเนี้ย อาม่าจะยกให้ใคร มันน่าหงุดหงิดไหม นะคำตอบของอาม่า นะฉันนี่คาดหวังว่าเออฉันดูแลอาม่ามาตลอดนะอาม่าน่าจะแบบ เออคงจะยกให้ฉัน หรือว่าเนี่ยฉันคนใกล้ที่สุดละ พอฉันถามอาม่าจะยกให้ใครนะ อาม่าตอบอย่างเดียว ให้ลื้อให้ลื้อ ฉันไม่เข้าใจเลยอาม่าแทนที่จะยกให้ฉันเนี่ยบ้านก็ยังดีอยู่แต่สั่งให้ลื้อ เพื่อนวิทยวัฒน์ก็มองนะ โอเค นะบ้านนี้ให้ลื้อ นะ หลายครั้งนะคิดถึงชีวิตของเรานะ พระคำของพระเจ้าพูดถึงเรื่องของความโลภนะหรือความอยากได้เนี่ยนะในพระธรรมสุภาษิตบทที่ยี่สิบแปดข้อที่ยี่สิบห้าเนี่ยบอกว่า คนโลภเนี่ยเราให้เกิดการวิวาทแต่คนที่วางใจในพระเจ้าเนี่ยจะเจริญรุ่งเรือง หลายครั้งเรา เราอยากได้บางสิ่งบางอย่างแล้วมันไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดเราก็เลยรู้สึกว่า โอ้โหทำไมมันชีวิตมันต้องเป็นอย่างนี้นะบางครั้งเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าความโลภเนี่ยทำให้คนทะเลาะวิวาทกัน เราเห็นใน หน้าข่าวหนังสือพิมพ์นะมีพี่น้องบางคนเป็นพี่น้องกันแท้ๆเพราะความโลภทำให้เกิด ข้อพิพาท บางทีถึงขั้นต้องแบบ ฆ่าแกงกันเลยก็มี ดังนั้นนะครับชีวิตของเราทั้งหลายนะฮะชีวิตที่เราเองเป็นคนที่ดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าหวังว่าเราเองจะวางใจในพระเจ้าเพราะพระเจ้ารู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่เหมาะสมและดีที่สุดสำหรับเรา นะให้เราวางใจในพระองค์เนาะ จะไม่ใช่ มีความโลภเนี่ยจะไม่ให้มีความโลภเนี่ยครอบงำในชีวิตของเรา ดังนั้นนะครับวางใจในพระเจ้าครับพบกันใหม่ในรายการ cereal ใส่ไข่ วันจันทร์ถึงวันศุกร์วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ